สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับผมมื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับช่องทองพูนผ้ารวยอีกคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้บ่าวทองพูนกะ จะมาพาท่านผู้ชมไปติดตามความฝันต่องวดของคุณยายกองนะครับเนาะหรือคุณแม่กองของเฮานะครับเนาะงวดที่แล้วเพิ่นก็เข่าของเพิ่นเนาะครับเต็มๆเลย76เนาะครับเนาะงวดก่อนหน้านั้น11เพิ่นก็เข่าแล้วครับท่านผู้ชมสองงวดติดกันนะเนาะท่านผู้ชมงวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะครับเนาะรอบนี้ต้องมาอีกแน่ๆ เราต้องพูดกันเลยบ่พลาดต้องมาตามความฝันตองหวัดกับคุณยายกองมาครับเนาะไปครับไปติดตามความฝันกับคุณยายกองกับบ่าวตะพูนครับผมว่าจะมีตัวใดเด็ดดีมาฝากท่านผู้ชมบ่เนาะครับเนาะไปครับแม่กองครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่กองค่ะ
แม่กองสวัสดีค่ะ
ค่ะ รอบวังหันงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกหกเจ็ดเลขบนของแม่กองแตกเนาะค่ะเนาะแตกเข่าของเพิ่นค่ะ ค่ะ และทางทีมงานก็ได้มาติดตาม ตัวเลขความฝันกับคุณแม่อีกรอบเนาะค่ะเนาะสอบถามมาได้ยินข่าวเพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันแล้วเมื่อคืนนี้ว่าสันฝันดีพร้อมฝันว่าจังไดก็เว้าสู่ท่านผู้ชมเฮาฟังหน่อยค่ะ คุณแม่
อัน <coughs> เมื่อคืนนี้ฝันแม่อยากหัวไหลเด้ดูกเต้าเอ้ยดูกหลานเอ้ยอันแม่ฝันเห็นทะเล เกิดมาแม่บ่เคยเห็นทะเลจักเที่ย
โอ
ควรจัง้ไดจังอยากไปเที่ยวทะเล
อืม
ไปไปเห็นทะเลอุ้ยมันน่ะสวยงามอีดี
ค่ะ
เกิดมาศาสตร์นี่โตบ่ได้เป็นกะควรก็เลยไปเที่ยว
ค่ะ
บัดนี้เนาะก็ไปทะเลพ่อแม่ลูกไปสามคนเทิงพ่อเทิงแม่เทิงลูกสามคนไป
ค่ะ
ไปบัดนี้ก็เลาะไปนำตามชายหาดอู้ยจะแม่นงามน้ำก็โยกขึ้นโยกลงบัดนี้ก็ไปไปนะก็เห็นเห็นบ้านเขาไหลน้ำมา
ค่ะ
สองหลังโยกเข้ามาโยกเข้ามาก็ไหลเข้ามาฮอดเพราะว่ามาฮอดแล้วก็ไหลเข้าในฝั่งบ่อนแม่ดินอยู่อั่นชายหาดนั่น
ค่ะ
แม่นบ้านผู้ใดล่ะอันคุณยายลอยมานำทะเล
บ่รู้แหล้วจักมาแต่ไสล่ะมาแต่ทางจั่งซั้นบ้านสองหลังไหลมา
อืม
เป็นหลังเลยบ่ค่ะ
เป็นหลังไหลมาบัดนี้
มีคนบ่
ก็มาอยู่เทิมลงบัดนี้บ่อนอันอันชายหาดบ่อนแม่อยู่นั่น
พังลงบ่คะ
บ้านนั้นมีคนบ่คุณยาย
พังลง มี
คนอยู่ในบ้านนะ
คนอยู่ในบ้านนั่นหลังหนึ่งมีสามคน หลังหนึ่งมีสองคน
อืม คุณยายแนมเห็นเลยบ่ในความฝัน
เห็นแล้วล่ะเพิ่นเข้ามาซอยแหน่ซอยแหน่เพิ่นว่าแม่ก็เข้าไปหาเพิ่น
อืม หลังหนึ่งมีสามคนอีกหลังหนึ่งมีสองแม่นบ่
บาดนั่น หลังหนึ่งมีสองหลังมีสามบ้านเพิ่นนั่นอันล่มลงแล้วเดี๋ยวหลังละคน
ค่ะ เหลือหลังละคน
แม่นแต่ว่าบ้านเพิ่นก็บ่จมเลยฟูอยู่หั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นก็เหยียบอยู่เทิงหลังมันหะอยู่เทิงบ้านเทิงไม้นั่น
ค่ะ
บ้านไม้
ปรากฏว่าม่วนนั้นหายไปจังไดค่ะ
ม่วนไหน
ม่วนว่าอัน สองคน
สองคนนั่นก็ก็ท่าอยู่ฝั่งหั้นล่ะบ้านเพิ่นก็เลยเอิ้นมาเฒ่าอยู่ฝั่งนั่นซอยแหน่ซอยแหน่เพิ่นว่าบ้านนี้ซอยก็ซอยบ่ได้แหล้วมันแตกแล้วแม่ก็ซอยบ่ได้บัดนี้
ค่ะ
บ้านนี้ เพิ่นก็ยืนคุยกันอยู่หั้นกับแม่กับกับกับลูก
ค่ะ
บาดนี้สามคนนั่นตายโอ้สองลำหนึ่งนั่นสามคนลำหนึ่งนั่นสองคน
ค่ะ
ตายไป อันลำนั่นตายไปสองเหลือผู้หนึ่งลำนั่นตายไปผู้หนึ่งเหลือผู้หนึ่ง
ล่ำสามคนนี่
ตายสอง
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 ลำสองตายผู้หนึ่งอันอันบ้านเพิ่นแตก
อืม
ค่ะเหลือหลังละคน
แม่นบ้านนี้ยายก็เลยถามว่า อันมันเป็นจั่งใดจั่งใดไหลน้ำมาจั่งใดตกน้ำลงแนวจั่งซี้
ค่ะ
โอ้ยฝนตกแห้งหลาย
ค่ะ
อันบ้านอยู่ออกบ้านอยู่หิมทะเลเขาว่า
อืม
ก็จั่งว่าได้ได้ไหลมาเขาว่า
ดินทรุดมาน้ำน้ำ
แม่นสูดมานำน้ำบัดนี้
ค่ะ
บัดนี้ก็คุยกันไปกันมาคุยเด่นอยู่หั้นละเพิ่นก็เหยียบแป้นเพิ่นม่วนมันอัน อันเหยียบไหลน่ะนะ
ค่ะ
เพิ่นก็เหยียบอยู่ทั้งสองคนน่ะเพิ่นเหลือสองคน
ค่ะ
ผู้เพิ่นยังมีชีวิตนั่นผู้หญิงหรือผู้ชายคะคุณแม่
ม่วน ผู้ชายเบิดทั้งสอง
ผู้ชายเบิดทั้งสอง
อืม
ผู้ชายเบิดทั้งสอง
เนาะค่ะ
ค่ะ
บัดตอนเพิ่นเสียชีวิตนั่นพ่อกับแม่
ค่ะ
บัดนี้ผู้สองคนนั่นเมีย
อืม ผู้สองคนนั้นเป็นผู้หญิงเสีย
แม่น
ค่ะ
บัดนี้เนาะ
แสดงว่าบ้านสามหลัง อั่นบ้านสาม
บ้านสองหลัง
บ้านสามคนนี่มีพ่อแม่ลูก
บ้าน
มีพ่อแม่ลูก
เนาะค่ะ พ่อแม่นี่เสีย บัดนี้บ้านอีกหลังหนึ่งที่มีสองคนนั่นเป็นผัวเมีย
เป็นผัวเมียเมียเสีย
เมียเสียค่ะ
แม่น
แล้วจะตีเป็นโตเลขที่ตีเป็นเท่าใดล่ะคุณอันยาย
บัดนี้เนาะ บ่เด็กนั่นเขาสิบอกแม่อยู่
โอ้
อืม
เขาว่าเนาะเขาแม่ก็ตีบ่เป็นเนาะเขาสิบอกแม่อยู่
ค่ะ
บัดนี้แม่ว่าสิมาบัดนี้
ค่ะ
แม่ว่าสิมา เขาก็เลยว่า ยายจะลืมสามสองเด้อเขาว่า
อืม อย่าลืมสามสองเด้อ
อย่าลืมสามสองเด้อเขาบอกแม่เขาห้องบอกแม่ก็สิพาลูกพาเต้าเมื่อนะ
เขาร้องบอกบ่คะ
ค่ะ
ผัวพาเมื่อ
อันคนใดที่ห้องบอกคะคุณแม่
อันอันคนผู้ชายนั่นที่ผู้อยู่ลำ
ผู้ยั่งบ่ค่ะ
ผู้ชายเอิ่นบอก
ผู้ที่อยู่เทิงเรือนคนคนหนึ่ง
ผู้อยู่แม่นคนหนึ่งนั่นบ่ว่าจังไดคนหนึ่งนั่นห้องบอก
อืม ค่ะ
อย่าลืมสามสองเด้อว่าซั่น
ค่ะ บอกสองตัวเท่านี้บ่คะคุณยาย
บอกสองตัว
อืม
เฮือนสองหลังมีบ้านเลขที่บ่
เฮียนสองหลัง แม่บ่เห็นมันโจมเลยบ้านเลขที่นั่น มันมันโจมลงไว้แล้ว
อืม ก็เรือนเรือนจมลงแล้วเนาะค่ะเนาะ
เฮียนโจมลงแล้วคันโจมแล้วก็จักสิว่าจังไดแล้วสิว่าศูนย์ตัวมันโจม
คุณยายมักศูนย์บ่
มักอยู่
ศูนย์หยังล่ะคุณยาย
ก็สิว่าสามสองสองศูนย์แล้ว คือเขาบอกนี่ติ
สามสองศูนย์แม่นบ่คะ
แม่น
ถ้าสามตัวคุณยายมักตัวนี้
แม่น
อืม ค่ะ มันก็บ่แน่เด้เนาะค่ะ
คันสองตัวก็มักตัวเขาว่า อันอย่าลืม อันอันสามสองเด้อแหล้ว
เพราะว่าคนตายเนาะค่ะเนาะ มีคนตายพร้อม
แม่น
คนตายบ้านล่ม
บ้านดม
อืม
บ้านจมลงในน้ำจ้ะ
สองตัวนี่สามสองบ่คะคุณยาย
สองตัวสามตัวบ่
สองตัวค่ะ
เพิ่นเอิ้นบอกจักจั่งใดแหล้วแม่ก็บ่เป็นบ้าบ่ได้เนาะแม่ก็จื่อแต่ความฝันเขาว่า
ค่ะ
อย่าลืมสามสองเด้อเขาว่าบัดเขาสิเมือ
อืม สามสอง
ก็ว่าส่ำนี้
สองตัวนี่สามสอง สามตัวนี่สะสามสองศูนย์เนาะค่ะเนาะ
แม่นตั่วมันจมลงบ้านสองหลัง
ค่ะ
บัดนี้อายุคุณแม่อายุจักปีคะ
อายุของคุณแม่นี่หกหกหกสิบสามสิเข้าหกสิบสี่แล้ว
หกสามย่างหกสี่เนาะค่ะ
แม่น
อืม
เพิ่นร้องบอกคุณแม่แล้ว คุณแม่ว่าจั่งใดบ่คะ
บ่ลืมดอกแม่ก็ว่า เพิ่นก็ไปทางเพิ่นแม่ก็มาทางแม่บัดนี้ก็เลยรู้เมียบัดนี้
ค่ะ
อุ้ยฝันตั่วนี่ว่ะ
อืม
ก็หัวอันสมุดนั่นอยู่เทิงหัวบ่นอนประจำบ่เอาออกจักเที่ยก็เลยมาเขียนไว้บัดนี้
ค่ะ ค่ะ
สามสองเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ความฝันของคุณแม่ก็มีเพียงเท่านี้แม่นบ่คะ
ค่ะ มีเท่านี้ล่ะลูกเอ้ย
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางความฝันจากคุณแม่กองค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ฝันต่องวดค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าตรงตรงเลยค่ะ หกเจ็ดค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณความฝันของคุณแม่กองค่ะ ที่มาเล่าเรื่องราวความฝันแล้วก็มาให้แนวทางตัวดีตัวเด็ดแก่ท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบ
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ ครับผมห
ขอบคุณ
ะ
ลังจากได้ฟังเรื่องราวความฝันของคุณแม่กองเนาะครับเนาะหรือคุณยายกองฝันแม่นของเฮาวันนี้บ่าวต้องพูนกาจะได้มาสรุปตัวเลขของคุณแม่กองเนาะครับเนาะว่ามีตัวใดแน่สรุปตัวเลขของคุณแม่กองเนาะครับเนาะสามสองศูนย์สามสองศูนย์ครับสามตัวเพิ่นสองตัวเพิ่นก็มีสามสองสามสองเนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับเนาะกะ
ครับ
ให้ท่านผู้ชมเอาไปลองเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะอาจจะได้รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งกับคุณแม่กองก็ได้ครับผมเพราะว่างวดหนึ่งหนึ่งเพิ่นก็เข้าเต็มๆครับผม แต่ครับงวดบังหันหมาดๆครับผมเจ็ดหกแต่คือกันครับผมงวดนี้บ่พลาดแน่นอนครับท่านผู้ชม ลองเอาไปติดตามลองไปตามมึงเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายบ่าวต้องพูนกาจะได้มาติดตาม คุณแม่กองอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะว่าเพิ่นจะย่ำหรือว่าสิมีตัวใหม่ตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากบ่ครับผมคลิปนี้บ่าวต้องพูนก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะคลิปหน้าพอกับบ่าวต้องพูนพารวยใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูนหาคลิปดีๆหาตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะขอบคุณครับ